Met107 FM. For life and music. Number one international hit music station.
This is Met107 FM.
Met Interview. Met Interview.
Met107 FM. For life and music. Number one international hit music station.
This is Met107 FM.
Met Interview. Met Interview.
Met107 FM. For life and music. Number one international hit music station.
This is Met107 FM.
Met Interview. Met Interview.
Met107 FM. For life and music. Number one international hit music station.
This is Met107 FM.
Met Interview. Met Interview.
สู่ Met All Generation ครับ และตอนนี้แมปไม่ได้อยู่คนเดียวในห้องนะครับ เพราะว่าแมปอยู่กับ Moly Groves ด้วย สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ ฮัลโหลฮัลโหล ฮัลโหล ฮัลโหล โอเค
Hi.
เมสเตอร์ของเราตอนนี้ได้ยินเสียงชัดเจนไหมฮะ ผมเปิดไมค์แล้วเรียบร้อยนะสัปดาห์ที่แล้วสัปดาห์ก่อนได้ไลฟ์แล้วก็แบบลืมกดไมค์นะฮะเกส
โอ้
<laughs> แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง
อ๋อ
ขำๆไป ก็ขำหรือเปล่าก็ไม่รู้แต่เอาเป็นว่าวันนี้บอกเลยว่าเดี๋ยวเราจะได้ฟังเพลงเราได้พูดคุยกับ Moly Groves ด้วย ให้พี่เรียกว่าอะไรดี
มอลลี่ได้เลยค่ะ
มอลลี่ได้เลยใช่ไหมคะ แล้ว Moly Groves เนี่ยจริงๆแล้วมีความหมายไหมมันเป็นพุ่มหรือว่าพุ่มของมอลลี่อย่างนี้ป่ะหรือว่า
จริงๆมอลลี่มันก็เป็นชื่อที่ common ที่อังกฤษแต่ว่ามันต้องสะกด
L
Molly
นั่นน่ะสิถึงว่าใช่แต่ว่าถ้าแบบ MOLY บางทีอาจจะออกเสียงว่า
ใช่ แต่ว่า
Molly อะไรอย่างเงี้ย
ใช่จริงๆโตขึ้นมามีคนเขาเรียกผิดบ่อยมากเลยเป็นโมลี่
เป็นโมลี่ใช่ไหม
เออ ก็เพราะว่ามันมี L เดียวมันก็แปลกใช่
เพราะมัน แต่เราเรียกเป็นไทยว่ามอลลี่แหละ
ใช่ใช่ค่ะ
โอเคอ่ะวันนี้อยู่กับ Moly Groves นะครับ ก็เดี๋ยวให้ Molly ช่วยแนะนำตัวหน่อยละกันเผื่อใครที่ยังไม่รู้จักเรานะคะ
ค่ะก็สวัสดีทุกคนด้วยนะคะ Mr. Moly Groves ค่ะก็เพิ่งมีเพลงออกมาใหม่ชื่อ Locket นะคะก็อยากให้ทุกคนลองฟังดูแล้วหวังว่าทุกคนจะชอบด้วยค่ะ
โอเค มอลลี่อายุเท่าไหร่ครับตอนนี้
ก็ตอนนี้อายุ17ค่ะ
17 เท่านั้น งั้นเป็นพี่ไม่ได้แล้วเราเป็น R แล้วกัน R Map
<laughs> แบบ
มอลลี่ Gen อะไรคะ Gen Z นะ
Gen 4ค่ะ
เย่นี่ Gen X
อ
เมื่อ๋กี้ยังนั่งคุยก่อนที่เราจะเข้ารายการครับว่า
อ
เอ๊ะมอลลี่ฟัง Met 107 ได้ฟังวิทยุฟังเรดิโอบ้างไหม แล้วมอลลี่บอกว่า
ฟังอยู่ค่ะฟังอยู่เพราะว่าคุณแม่เขาชอบเปิดเรดิโอมากแล้วพอหนูไม่ค่อยฟังเพลงไทยก็เปิด107ค่ะ
ว้าว ดีจังเลยเนี่ยเห็นไหมอย่างที่แมปคุยเลยว่าช่วงเราคือ Met All Generation นะ แล้วก็มันก็จะมีช่วงเวลาที่พ่อหรือแม่ลูกนะ หรือแบบคนต่าง generation เราอยู่ในรถด้วยกัน เพราะว่าส่วนมาก radio มันก็คือในรถอะ
อืม
ส่วนใหญ่นะ เรามีแอปพลิเคชันก็จริงแต่ว่า คือการฟังวิทยุด้วยกันในรถเนี่ย มันก็จะแบบมีเรื่องที่แบบคุยกันได้ แล้วเราฟังเพลงอะไรที่แบบจำได้แล้วแบบชอบคุณแม่จะชอบแบบเปิดบ่อยๆอะไรอย่างงี้ไหมคะที่แบบ สไตล์ไหนบ้าง
จริงๆ
เออ
คุณแม่เขาชอบฟังเพลงแจ๊ส
อ๋อชอบแจ๊สค่ะค่ะ
ใช่ ก็เขาก็จะชอบพวกเพลง Saxophone The One You Love
อ่าฮะ
อ่าแล้วก็คุณพ่อก็อีกแนวหนึ่งเขาชอบฟังจอห์นเมเยอร์ค่ะ
จอห์นเมเยอร์คุณพ่อเป็นแบบกีตาร์กีตาร์หน่อยอะไรอย่างงี้นะ
ใช่ จริงๆพ่อเขาเล่นดนตรีไม่เป็นนะแต่ว่าเขาชอบฟังมาก
อ่าฮะอ่าฮะโอ้ดีเนาะแสดงว่าเราก็จะได้รับซึมซับ
อืม
The One You Love นี่ก็คือแบบโอ้โหแบบ 70 80s เนาะ
เก่า
แสดงว่าเราก็ได้ฟังเพลงที่มันกว้างมากๆเลย
ใช่ก็จริงๆมอลลี่ก็ชอบฟังเพลงเก่าแหละค่ะ
ใช่ไหมคะ อืมอ๋อเหรอมันก็เลยได้แบบ
อืม
ได้อิทธิพลมากับการทำเพลงไหมคะ
ใช่ ก็ มีอยู่ค่ะเพราะว่าส่วนมากเพลงที่หนูชอบก็เป็นเพลงที่พ่อแม่หนูเขาชอบกันเพราะว่าฟังด้วยกันในรถก็
อ่า
ทุกคนเขาฟังเพลงพร้อมกันได้เลยเพราะชอบแนวเดียวกัน
ว้าว
ใช่ค่ะ
ดีจัง
อืม
นะฮะโอเคอ่ะเรามาพูดถึงวันนี้มีซิงเกิลใหม่ปล่อยออกมาแล้วชื่อว่า Locket เป็นเพลงสากลเนื้อเป็นภาษาอังกฤษหมดเลยดนตรีก็แบบชิลมากเมื่อกี้นี้ก่อนที่จะเข้ารายการมันยังบอกนะครับฟังมาในรถคือมันร้อนอ่ะวันนี้แดดแจ๋ๆหน่อยนะฮะ <laughs> เสร็จแล้วฟังเพลงนี้เฮ้ยมันชิลมากเลยมันรู้สึกทำให้แบบอุณหภูมิมันแบบ ลดลงแล้วเราก็ไปต่อได้มันเป็นยังไงครับเพลงนี้เราทำเองเลยป่ะฮะ
อืม ใช่ก็เพลงนี้หนูเขียนเนื้อเองค่ะ
อ่าฮะ
ตอน process ทำเพลงก็แต่งเมโลดี้เองเพราะว่าเป็นคนที่ชอบแบบ whistle ชอบฮัมแบบเมโลดี้เวลาอาบน้ำอะไรอย่างเงี้ยแล้วแบบชอบคิด
อืม
เมโลดี้ขึ้นมาแล้วชอบเมโลดี้นี้แล้วก็ลองเขียนเนื้อไว้แล้ว ชอบคนอื่นก็ชอบคนอื่นฟังแล้วก็ชอบก็อ่ะมาทำเป็นเพลงดีกว่า
คนแรกที่เราไปบอกเลยว่าเนี่ยเมโลดี้นี้เราอยากทำเพลงคือใคร
คุณแม่ <laughs> คุณแม่
<laughs> ไปบอกคุณแม่ก่อนเลยอะฟ้องแม่ก่อนเลยบอกแม่แล้วตอนที่เราแบบนึกขึ้นได้ฮัมปั๊บอะเราอาบน้ำอยู่รีบหยิบโทรศัพท์มาแบบ
ใช่ ใช่เลยใช่เพราะว่ากลัวลืมเป็นคนที่ขี้ลืมมากก็เลยแบบ
อัดเลยไหม ค่ะ
คือมีหลายน่าจะยังอยู่ในโทรศัพท์ก็คือมีหลาย recording มากเลยก็ว่าแบบเออชอบนี้เมมไว้ก่อน
อ่ะเช่นยังไงเออพอตอนที่ได้ยินไหนช่วยลองฮัมให้เราฟังหน่อยดิครับมอลเลย
อืม มันก็จะแบบ
ว้า
แบบนั้น
วเออมันอันเนี้ยเมโลดี้นี้แหละครับที่แมปบอกไงว่าฟังแล้วมันรู้สึกแบบเฮ้ยมันแบบสบายแล้ว
เออ
บอกเลยว่าฟังทีแรกติดหูเลยนะ
ใช่ดีใจค่ะ
จริงๆนี่พูดจริงๆเลยนะฮะเพราะว่าเมื่อกี้นี่ลองฟังมาแล้วว่าเอ๊ะเพลงมันแบบว่าเออมันคือเวลาเราฟังเพลงอะไรที่มันจะรู้สึกว่ามันแบบติดหูหรือว่ามันแบบ earworm อะไรอย่างเงี้ยมันจะต้องมีอะไรบางอย่างแหละและเพลงนี้เป็นอย่างนั้นนะตื้อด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 ื้อ
อืม เด เออ
เห็นปะนี่เมื่อกี้เดินฟังมาในลิฟต์นะโอ้โห
เออ
โอ้เข้าใจแล้วนี่แหละผมว่า คนที่แบบเป็นคนชอบเพลงอะเนาะแล้ววิธีการที่แบบพอเราได้เมโลดี้หรือเราได้เนื้อมามันก็ต้องรีบจดรีบแบบฮัมมาแล้วสำหรับเรื่องของเนื้อเพลงอะคะมันเป็นอะไรคะใน
ใช่
Locket เพลงนี้เนี่ย
ก็เพลง Locket เป็นเพลงความเป็นเพลงรัก
ค่ะ
แล้ว Locket มันก็คือสร้อยคอที่ส่วนมากมันจะเป็นหัวใจเปิดได้แล้วใส่รูปเข้าไปข้างในเป็นรูปคนที่เรารักอะไรอย่างนี้หรือว่าบางคนเขาก็ใส่ดอกไม้ก็วันนี้หนูก็ใส่มา
อ่าอ่าอ่า ครับ นี่มี Locket พอดีเลยไหนไหน
ใช่ค่ะใส่มาด้วย
ไหนโชว์ให้ดูนิดนึงแล้วอันนี้เปิดได้ไหมครับเปิดได้
นี่ เปิดได้ค่ะแต่ว่าไม่มีรูปข้างใน
ไม่มีรูป
ไม่มีรูปข้างในสิ
ยัง blank อยู่
ยังแบงค์อยู่ เร็วๆนี้อาจจะมีนะคะ
อ่า โอเค
<laughs> แต่ก็เนื้อเรื่องของเพลงก็คือ มอลลี่เป็นคนที่ชอบใส่มากใส่บ่อยใส่ทุกวันแต่ว่าของหนูไม่มีรูปใครเลย
อือหือ
ก็เลยคิดอยู่ว่าแบบเอ๊ะแล้วสมมติว่าถ้าเราจะใส่รูปใครเข้าไปข้างในหรือว่า
อ่า
มันจะเป็นยังไงบ้างก็เลยเขียนขึ้นมาใช่
ครับ intro ขึ้นมาก็ listen to you on repeat นะ cause you are my favorite song โอ้โห ก็หวานมาแล้วนะฮะ <laughs> ฟังซ้ำๆเลยเพราะว่าเธอเป็นเพลงที่ฉันชอบมากๆ
<laughs>
เป็น favorite ของฉันเลย
เออ
นะฮะ แล้วก็ไม่ว่าเธอจะไปไหนนะ whenever you want to go นะ please can I come along ก็ไปด้วยกันเลย เพราะว่าอยู่ในล็อกเก็ตไว้เลยอย่างนี้ใช่ปะ
อืม ใช่ค่ะ
อ้า
ใช่เลย
ว หวานไปเลยหวานไปเลย ทีนี้พอเรามีเพลงนี้ออกมาแล้ว Locket เนี่ยใช้เวลาในการทำ process ของมันเป็นไงบ้างคะ
ก็ทั้งเพลงรวม MV ก็ถ้ารวม MV ด้วยก็น่าจะประมาณ2 เดือน
2 เดือนว้าว
ใช่
เดี๋ยวขอย้อนนิดนึง พอเราฮัมจากในห้องน้ำปั๊บเนี่ยเราอัดไว้ แล้วเนื้อกว่าจะเขียนเสร็จอะใช้เวลา process เรื่องของเนื้อเพลงกับทำนองประมาณเท่าไหร่ครับ
จริงๆการเขียนเนื้ออันนั้นคือสิ่งที่น่าจะง่ายที่สุด
ว้าวอย่างนั้นเลยเหรอคะ
ในการทำเพลงใช่เพราะว่าหนูชอบเขียนอยู่แล้วแล้ว หนูแบบนั่งสมาธิแบบสัก3 วันเขียน ก็ได้ประมาณ3 วัน3-4 วัน
โอ้ได้เพลงเลย
ได้ ใช่ค่ะ
จากเมโลดี้นั้นแล้วก็เป็นเนื้อเล่ามาเรื่อยๆ
ใช่ค่ะ อืมใช่ค่ะ
เราเล่นดนตรีด้วยไหมครับมอลลี่
จริงๆ หนูเล่นเปียโนได้นิดนึงเล่นกีตาร์กำลังแบบ ฝึกให้เล่นให้เก่งเพราะใช่ใช่ค่ะใช่ค่ะก็เพื่อที่จะมาช่วยแต่งเพลง
strum แบบมาเล่นคอร์ดอะไรเงี้ยเหรอคะ อ่า
ก็ช่วยอยู่ค่ะ
แล้วอย่างตอนที่เราแต่งเพลงเรากดคีย์เปียโนไหมเป็นโน้ตอย่างนี้ไหมคะเพื่อ
จริงๆของหนูทำเป็นเมโลดี้เลยไม่ได้ใช่มาจากหัวเลยใช่ใช่ใช่หนูก็ไม่รู้เลยว่ามันคือคอร์ดอะไรนะแต่ว่าแบบแค่จินตนาการ
อ๋อ มาจากเมโลดี้ในหัว ว้าว
เมโลดี้ในหัวใช่
โอ้โห
ก็คือไม่รู้เลยว่าคอร์ดอะไรแต่ว่าเออลองไปเลย
<laughs> ว้าวแจ๋วไปเลยนี่เจ็ดอายุ17แต่จริงๆนะต้องบอกว่าปัจจุบันนี้ศิลปินรุ่นใหม่ๆในต่างประเทศเองเราก็เห็นว่าแบบ16 17ก็ทำเพลงกันแบบเก่งมากเลยอ่ะ
อ่า
แล้วยิ่งถ้าเกิดต่อไปแบบอาจจะโปรแกรมสามารถทำเพลงได้นี่จบได้ด้วยคนคนเดียวเลยเนาะเออ
ยังไม่แน่ใจ
อย่าไว้แน่ใจนะ
ต้องไปฝึกก่อน
ให้คนอื่นช่วยก่อนดีละเราเริ่มต้นจากเมโลดี้มีเนื้อเพลงแค่นี้มันก็เป็นตัวเรามากๆแล้วเนาะ
อ่ะ
อืม ก่อนหน้านี้มอลลี่เคยมีเพลงที่เป็นภาษาอังกฤษอย่างนี้ไหมคะ
จริงๆ เคยมีเพลงตอนอายุ11ขวบ เป็นเพลงไทยปนอังกฤษค่ะ
อ๋อ
ใช่ ชื่อว่า I ไม่รู้ว่ามีใครจะจำได้หรือเปล่า
อ่า
นานละ
เดี๋ยวไม่แน่ลองกลับไปดูกันได้
<laughs> ได้ได้ค่ะ
นะแต่ว่าอันนี้ถือว่าเป็นเพลงที่เป็นภาษาอังกฤษแบบเต็มๆ
ใช่ค่ะ
เพลงแรกเลย
เพลงแรก
แต่ก่อนหน้านั้นเนี่ย คุณอาแล้วกันนะคุณอาเข้าไปดูใน YouTube ก็จะเป็นแบบเหมือนร้อง cover
ใช่ค่ะร้องเป็น cover
แล้วเพลงแต่ละเพลงที่หนู cover นี่ 90 นะนัดมีเรียอะไรเงี้ยตอนแบบโตมาเลย
ใช่
<laughs> นี่ต้องอายุไล่ๆกับคุณพ่อคุณแม่แน่ๆเลย
<laughs> อ่า <laughs> ใช่
<laughs> ครับ
ก็คุณแม่เขาชอบเปิดก็ story เดิมแหละคุณแม่เขาชอบเปิดหนูก็ชอบตามแล้วก็อยากร้อง
นี่ไง โอเคโอเคอ่ะพูดถึง
ใช่ค่ะ
Locket หน่อยอยากจะบอกอะไรกับคนฟังบ้างว่าใน Locket นี้เพลงนี้เนี่ยอยากจะสื่ออะไรให้ทุกคนได้รู้บ้าง
ก็สื่อความรักอะค่ะความสดใส
อ่ะฮะ
chill chill vibe ก็เพลงนี้หนูคิดว่ามันฟังง่ายแล้วเข้าสามารถเข้ากับทุกคนได้ค่ะก็หวังว่าทุกคนจะชอบนะคะ
โอเคก่อนที่เดี๋ยวเราจะได้ฟังเพลงนี้แมปเข้าไปดูในFacebook มา Facebook ก็ใช้ชื่อว่า Moly Groves
ใช่ค่ะ
เนาะใช่ไหมคะ
ค่ะ
แล้วก็เลื่อนเลื่อนไปดูอุ๊ยมีท่าเต้นด้วยมี dance ด้วย
บาย
เรา dance ให้ดูสักนิดนึงได้ไหมแล้ว
ได้ค่ะ
ทำไปด้วยแล้วก็มันเป็นท่าเต้นที่มาตอนฮุกพอดีไหมคะ
ใช่ค่ะใช่ค่ะ15
ใช่ไหมคะ
วิตรงฮุกเลยค่ะใช่
โอเคอ่ะได้เลยเผื่อใครกำลังดูไลฟ์จะได้ดูท่าเต้นแล้วเอาไปเต้นกันด้วยได้ไหมคะ
<laughs> ได้ค่ะ โอเค ready เห็นแอบเต้นตามด้วย
โอเค <laughs> โอ้ ใช่ซ้อมซ้อมเดี๋ยวจะได้ไปบอกลูกให้ลองเต้นดูซิเพลงนี้ <laughs> โอเคอ่ะฝากช่องทางกันหน่อยสำหรับ
<laughs> ได้ ได้เลย
Moly Groves ครับเข้าไปติดตามได้ที่ไหนอะไรยังไงบ้างคะ
ได้ค่ะก็ฝากเพลง Locket ด้วยนะคะซิงเกิลของ Molly ฟังได้ในสตรีมมิ่งทุกแพลตฟอร์มได้เลยนะคะแล้วก็ฝากไปดู MV ใน YouTube ด้วยแล้วก็ฝาก Master มาฟังที่ MET107 ด้วยนะคะขอบคุณมากค่ะ
เย้ ขอบคุณมากนี่เพลงเพิ่งจะปล่อย3 week เท่านั้นเอง ใช่ไหมคะในสำหรับมิวสิกวิดีโอตอนนี้
ค่ะใช่ค่ะ
1.6K ช่วยๆกันดันหน่อยแล้วกันนะฮะ
ช่วยกันนะคะ
แล้วคือบอกเลยว่ามาจากค่ายเพลงที่ชื่อเหมาะกับวันนี้มาก Friday Afternoon Entertainment มันพอดีมาก่ๆนะครับ
<laughs> ใช Friday
วันนี้ขอบคุณมากๆ Moly Groves กับ Locket เดี๋ยวเราฟังกันนะฮะ แล้วก็หลังจากนี้เดี๋ยวเขาน่าจะไปสัมภาษณ์ต่อด้วยใช่ไหมนะฮะที่105.5 Smooth นะฮะ ก็ใกล้ๆของเรา
ค่ะ
ขอบคุณนะคะ Molly เอาใจช่วยนะ
ขอบคุณมากมากค่ะพี่แม่ค่ะ
โอเคบ๊ายบาย
บ๊ายบาย
Met 107 FM. For life and music. Number one international hit.